สวัสดีครับผมนิวจากลารายการนิวซีนะครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของอุปกรณ์ production ครับส่งภาพและเสียงจากกล้องไร้สายไปยังตัวมอนิเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ capture card ไว้ใช้ live stream ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องลากสายยาวๆอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับ FORHOPE XM1000PRO ครับกับราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 19,900 บาท ในเรื่องของระยะความไกลตัวนี้เขียนมาบอกเลยตั้งแต่ต้นว่า 300 เมตร กับ latency หรือว่าการหน่วงเวลาอยู่ที่ 0.08 วินาที เราจะเห็นว่ามีเสาสัญญาณมาให้ทั้งหมด 5 เสาครับ ตัวส่งสัญญาณมี 2 ชุดไม่ใช่เหรอ ทำไมใส่ตั้ง 5 เสา เป็นเพราะว่า 1 เสาที่เขาให้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเสาอะไหล่ไม่ได้นำมาใช้จริงนะครับ แล้วก็จะมีอีก 1 ส่วนนะครับ มันคืออุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็นอะแดปเตอร์สีขาวๆ ซึ่งก็จะมีการเขียนว่า FORHOPE นี่แหละ ปลายสายเป็น USB Type C ครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นพอร์ต RJ45 หรือว่าพอร์ต LAN วิธีการเนี่ยไม่ยากนะครับ คือเราสามารถเอา Type C ต่อตรงเข้าไปที่ตัวรับสัญญาณ HDMI เนี่ยแหละ แล้วก็ลากสาย LAN เข้าไปยังโน้ตบุ๊กหรือว่า PC ของเรานะครับ หรือจะลากเข้าไปยังเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเราก็ได้ แล้วเราก็เพียงแค่กรอก IP ตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปดูที่ตรงคู่มือได้เลย เขาจะมีระบุเอาไว้ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นภาพแบบเรียลไทม์ผ่านระบบวงแลนซึ่งก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู นี่คือ Hot Shoe ที่ใช้ติดตั้งเข้ากับตัวกล้อง ไม่ว่าคุณจะเป็น DSLR mirrorless กล้องที่เป็น OB ตัวใหญ่ๆ คอยยึดจับกับตัวรับหรือตัวส่งสัญญาณก็ได้นะครับ มีความแข็งแรงประมาณหนึ่ง ข้อเสียก็มีอยู่บ้างนะครับ คือเวลาเราแบกกล้องนานๆ มันอาจจะมีความสั่นคลอนแบบด็อกแดกด็อกแดกเคลื่อนจนหลุดออกมาได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะฮะ มีตัวแปลงอันเล็กๆมาให้นะครับ หัวพอร์ตเป็น Type C นะครับ ตรงตูดนี้จะเป็น USB Type A เพื่อใช้สำหรับการแปลงสายใช้ชาร์จ HDMI wireless ไม่ว่าจะเป็นตัวรับหรือตัวส่ง ถ้าให้เทียบกับฝ่ามือนะครับ ก็เสมือนกับว่าถือ iPhone รุ่นเมื่อก่อนประมาณนั้นนะครับ คือไม่ได้ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ ชั่งเฉพาะตัวรับสัญญาณเพียวๆ ไม่รวมเสาอากาศ ไม่รวมแบตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่แบตเตอรี่เข้าไป แน่นอนว่าจะรองรับเป็นตระกูล Sony NP นะครับ พวก 960 970 อะไรประมาณนี้ที่เป็นก้อนใหญ่ มันก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปมากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ก้อนเล็กๆ ที่มันหารครึ่งลงมาเนี่ย แบตเตอรี่น้อยหน่อย แต่ว่าก็ยังสามารถใช้งานได้ น้ำหนักก็จะเบาลง แต่เราก็มีอีกหนึ่งวิธีครับที่สะดวกไม่แพ้กัน ให้เราพก power bank ไว้สักก้อนหนึ่ง อาจจะเป็นรุ่น 5,000 มิลลิแอมก็ได้เพราะว่าเบาบางมากๆ ในช่อง iNewch มีรีวิว power bank อยู่ไปดูกันได้ และคราวนี้เนี่ยเราก็หาสาย USB ฝั่งหนึ่งเป็น Type A ฝั่งหนึ่งเป็น Type C นี่เป็นสายธรรมดามากๆ จิ้มเข้ากับด้านข้างของตัวรับหรือตัวส่งสัญญาณก็ได้ คุณจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า USB 5 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับอยู่ตรงนี้เอง แล้วสับสวิตช์ไปที่ปุ่ม on ซึ่งอยู่ข้างๆกัน คุณจะเห็นว่าหน้าจอจะติดขึ้น ชึ่งแบบนี้นี่ไม่ใช่มายากลนะครับ เราไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ใดๆเข้าไปทั้งนั้น นี่ฮะมีสายเส้นเดียวไม่ได้โกหกกัน ตัวรับสัญญาณเนี่ยจะเป็นไอคอนรูปหน้าจอแล้วก็มีตัว play อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านข้างเองเนี่ยก็จะมีพอร์ตคล้ายๆกันนะครับ คือรองรับ USB Type C หรือว่าจะเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้อะแดปเตอร์ในเซตในกล่องไม่ได้มีมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องซื้อเพิ่ม ต้องซื้อแยกต้องไปหาเอาเองอะไรก็ว่ากันไป หรือจะสอบถามทาง PSG ก่อนก็ได้ว่ามีอะแดปเตอร์ราคาเท่าไหร่จำหน่ายบ้าง เราจะเห็นว่าไอตัวส่งสัญญาณที่มาจากกล้องนะครับ ในฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็น HDMI in และก็ HDMI out ข้างๆกันก็จะเป็น SDI นะครับที่เป็นฝั่ง in เนี่ยแหละ แล้วฝั่งรับสัญญาณล่ะ ที่อยู่กับฝั่ง OB หรือว่า Switcher เนี่ยจะเป็น HDMI out 1 แล้วก็ HDMI out 2 รวมถึงเป็น SDI out 1 เห็นไหมฮะว่าความแตกต่างคือ in กับ out ไม่เหมือนกัน ความพิเศษที่ไม่เหมือนกับ HDMI wireless รุ่นหรือยี่ห้ออื่นๆที่แพงกว่านี้ นั่นก็คือต่อหูฟังพวก headset ต่างๆ นานาเนี่ยที่มีทั้งลำโพงและไมค์ในตัว ให้กลายเป็นอินเตอร์คอมได้ หากว่าในฝั่งของ switcher ที่ทำการสลับกล้อง 1 2 3 4 เนี่ยเขาต้องการบอกตากล้องว่า camera 1พร้อมนะ ฝั่งตากล้องเนี่ยก็จะรู้แล้ว เพราะว่าเขาได้ยินจากการต่อหูฟังอยู่ โดยการที่เราเนี่ยแค่จิ้มเข้าไปที่รู 3.5 มิลลิเมตรตรงนี้ที่เป็นรูปหูฟังเห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เนี่ยตากล้องได้ยินแล้ว และเขาสามารถตอบกลับมาได้ด้วย โดยการบอก OB ว่าพี่เฮียรอรอแป๊บหนึ่งรอผมโฟกัสก่อน คราวนี้การทำงานระหว่างคนสับภาพกับคนที่เป็นตากล้องจะได้สื่อสารกันตลอดเวลา ถ้าเป็นวิธีเดิมๆครับ เราจะต้องซื้ออินเตอร์คอมซึ่งมีราคาที่แพง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสายที่ต้องลากกันยาวๆผ่านสาย SDI หรือว่าบางทีมเนี่ยมีงบประมาณหน่อยก็อาจจะซื้ออินเตอร์คอมที่เป็นไร้สายมาใช้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ FORHOPE ในเรื่องของต้นทุนอินเตอร์คอมก็ตัดทิ้งไป แต่ว่าข้อจำกัดก็มีครับ คือเราไม่สามารถจะควบคุมอินเตอร์คอมได้ อย่างเช่นการ mute เสียง ปิดเสียงคนนั้น ปิดเสียงคนนี้ เปิดไมค์คนนั้น เปิดไมค์คนนี้ ปิดไมค์คนนั้น ปิดไมค์คนนี้ ก็ไม่สามารถทำได้ครับ เพราะว่ามันจะลิงก์กันตลอดเวลา คือเปิดตลอดนั่นเอง ด้านล่างครับมีรูสำหรับเสียบขาตั้ง ด้านหลังนะครับสามารถใส่แบตเตอรี่ได้เหมือนกันทั้งคู่ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการใส่แบตเตอรี่แล้วก็ต่อสาย power จาก power bank เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่เราจะเปิดระบบเนี่ยเราลองเอาตาชั่งมาวัดน้ำหนักให้ดูไหมว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 215 กรัมครับอาจจะไม่กระทบสำหรับบางคนที่มี solution แบบไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน แต่สำหรับใครที่ต้องไลฟ์ไปด้วยและเดินไปด้วย อันนี้คำนวณดีๆนิดนึง อาจจะต้องลดสเปคแบตเพื่อให้เบาขึ้น หรือต่อ power bank เพื่อให้มันชิลกว่าเดิม คราวนี้เรามาดูตัวที่ต่อเป็น power bank ดีกว่านะครับ เราจะวัดน้ำหนัก power bank ด้วยไหมไม่ต้องหรอก เพราะว่าแต่ละคนใช้ power bank หนักไม่เท่ากันอ่ะลองวัดตัวเครื่องเพียวๆให้ดู 240 กรัมครับ เป็นไง รวมเสาอากาศเรียบร้อยแล้ว เบามากๆ แบบนี้ชิลครับ เดินไปไหนมาไหนสบายมากๆ สิ่งที่คุณจะต้องซื้อเพิ่มมีอะไรบ้าง นั่นก็คือสาย HDMI หรือว่า SDI ก็แล้วแต่ตามระบบกล้องของคุณ ถ้าคุณยังไม่มีซื้อได้เลยที่ร้านมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ต่อระบบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่เปิดหน้าจอเพื่อให้มีการแสดงผลเกิดขึ้น ผมเลือกใช้หน้าจอของ Aputure เพราะว่ามีความสว่างสู้แสงแดดได้ ความคมชัดสูง นี่ใครสนใจทาง PSG มีขายเหมือนกันด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยที่ตัวส่งสัญญาณหรือว่าตัวที่อยู่กับกล้องนะครับ มันจะมีตัวเลขเนี่ยคอยบอกช่องสัญญาณอยู่ว่าตอนนี้อยู่ช่องสัญญาณอะไร สมมุติว่าคุณมีกล้องหลายชุด คุณก็อาจจะเซตได้ว่าชุดแรกกล้อง1ครับ Channel 1 ชุดที่ 2 กล้อง2ครับ Channel 2 3 4 5 6 ซึ่งเขามีทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 13 ช่องสัญญาณด้วยกัน แต่ละช่องเนี่ยจะอยู่บนคลื่นความถี่ 5.1 ถึง 5.9 กิกะเฮิรตซ์เราจะเห็นว่ามีการเขียน HDMI รวมถึง Resolution อยู่ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราใช้ความละเอียดเป็นแบบ 1080p นะครับ 50 เฟรม แล้วก็บอกสถานะของอุณหภูมิการใช้งาน ความเข้มของสัญญาณ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปหูฟังนะครับ ต่ออินเตอร์คอมได้ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยภาพในจอนะครับเป็นรูปแบบ Clean HDMI คือไม่มีตัวหนังสือใดๆเข้ามาบดบังหรือว่ารบกวน เดี๋ยวเราจะทดสอบอัตรา latency หรือว่าค่า delay เนี่ยมันต่างมากน้อยแค่ไหนอ่ะลองดูครับ ซูมเข้า ซูมออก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  ถ้าเกิดซูมเข้าซูมออกยังมองแล้วไม่เห็นภาพ เราทำให้ดูแบบนี้ครับ เราจะเอาอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยยื่นไปที่หน้ากล้อง นี่ ฮึบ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 ก็ตรงตามกับที่หน้ากล่องเนี่ยมีการระบุไว้นะครับว่าอยู่ที่ประมาณ 0.8 ถึง 0.9 วินาที เดี๋ยวเราไปพูดกันต่อที่ในเรื่องของระยะความไกลของสัญญาณบ้างดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราดูจากหน้ากล่อง เขียนเอาไว้อยู่ที่ 300 เมตรครับ เราไปทดสอบในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ โดยที่จะไม่ได้มีฉากหรือว่ากระเบื้องหรือว่าเป็นห้องใดๆมากั้นเลย จากการที่เราได้ยินคนเก่งๆเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าการส่งภาพการส่งเสียงผ่านคลื่นไร้สายเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ใกล้ๆสัญญาณมันจะชิ่งชิ่งไปไปมามาแบบนี้ทำให้ได้ความไกลที่เยอะกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปทดสอบในพื้นที่โล่งแบบไม่มีอะไรอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีห้องไม่มีตึก ความไกลของสัญญาณจะลดลงครับ ยกตัวอย่างกรณีใครที่จะทำถ่ายทอดสดโดยการเอาเซต OB อยู่ตรงชายหาด แล้วกล้องเนี่ยก็อยู่กับเจ็ตสกีนะครับที่กำลังขับอยู่บนทะเลเนี่ยระยะห่างมันมากไปกว่า 200-300 เมตรเนี่ยความคาดหวังมันอาจจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสัญญาณเนี่ยมันไม่สามารถยิงตรงได้ตลอดเวลานั่นเองอ่ะเอาเป็นว่าในภาคของทฤษฎีคร่าวๆเขาเล่าให้ผมฟังแบบนี้นะครับเราไปดูการทดสอบจริงกันบ้างดีกว่าซึ่งเราจะทำการทดสอบโดยการใช้ Google Map เนี่ยแหละในการชี้วัดว่าระยะความห่างเนี่ยมันได้กี่เมตรไปดูภาพนี้กันครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงบริเวณใกล้กับไอตัวรับส่งสัญญาณนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะสื่อสารเข้ากับคนที่อยู่บริเวณตัว control นี่แหละว่าสัญญาณมันจะขาดตอนไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเอาแบบที่ผมยืนตอนนี้เลยมันประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าดูจากกล้องเนี่ยคุณว่าไกลไหมล่ะเนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลมากใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นระยะทั่วไปในห้องประชุมสัมมนานะครับลองไปไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอ่ะในระดับประมาณนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราซูมไปเห็นไหม โอ้โหนี่ค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ชี้นิ้วโอเคเนี่ยเห็นไหมสัญญาณยังคงลื่นไหลอยู่นะครับโอ้โหถนนหนทางสุดลูกหูลูกตานะครับเห็นไหมด้านข้างโอ้โหเรามาทะเลกันครับเรามาเทสอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับแต่ว่าในฝั่งเนี่ยก็ยังมีตึกมีเป็นพวกกำแพงอยู่นะครับซึ่งน่าจะส่งผลดีสำหรับการส่งคลื่นสัญญาณได้เดี๋ยวผมค่อยๆซูมเข้าไปจะให้เห็นความไกลกัน ผมมาไกลประมาณนี้นะครับ100 เมตรเป็นไงสัญญาณ โอเคอยู่ไหมที่ผมมาเทสให้แบบนี้คือจะโชว์ประสิทธิภาพให้ดูนะครับว่า ถ้าเราลากสาย HDMI หรือ SDI เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะแบบใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะอะเพราะว่า คุณลองหันกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งดิไกลขนาดนี้แล้วอะ เนี่ย ซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ทีมงาน OB ยังคงเห็นผมดีอยู่ไหมฮะนี่ผมดูจากกล้องก็ได้ฮะพยักหน้าหนึ่งทีเห็นอยู่สัญญาณยังดีอยู่ไม่น่าเชื่อไกลขนาดนี้แล้วนี่ฮะมีรูปปั้นเต่า น่าจะเป็นเต่าตะหนุนะครับที่อนุรักษ์ไว้ในบริเวณแถวนี้เขาก็ยังให้สามารถเข้ามาได้นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะท่องเที่ยวหรือว่าเล่นน้ำได้อะเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบนี้ฮะลองซูมเข้าไป เห็นอะไรไหมฮะทีมงานผมเริ่มเกาหัวแคกๆแล้ว เห็นภาพที่ผมส่งไปดีไหม
ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ตกละ
สัญญาณเริ่มกระตุกแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวส่ง HDMI มันน่าจะทำได้หลายร้อยเมตรมากๆอ่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ iconic ต่อไปนะครับ <laughs> นั่นก็คือรูปปั้นน่าจะเป็นพยูนนะถ้าผมเดานี่พยูน น่าจะใช่นะครับอ่ะคนในกล้องนี่คือตัวเล็กๆมากนะฮะอ่ะลองซูมเข้าไปฮะ นี่ฮะเห็นอะไรไหมฮะ โอ้โห สัญญาณได้ไหมฮะคุณผู้ชม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่หน้า200 เมตรแล้วมั้งตอนนี้200 เมตรมันผ่าน YOLO Lite ไงตัว YOLO Lite มันทำได้25 เฟรมตัวนี้มันส่ง60ตัวบันทึกเราไปไม่ถึง นี่ตอนนี้ ไกลมากเลยนะนี่ผมมาถึงศาลาอีกจุดหนึ่งแล้วอะถ้ามองด้วยสายตาคนคือมองไม่เห็นแล้วอะ
เวลาหมุนเร็วๆมันเหมือนภาพนิดนึงแต่ว่าไม่มีนะไม่มีปัญหาถือว่าใช้ได้อยู่
เนี่ยดูดิซูมจากกล้องนี่คือไกลมาก
ยังไปได้อีกอ่ะ
โอ้โหเอาให้สุดทางเลยใช่ไหม
ไปขับรถไปรับ
โอ้โหไกลเกินตอนนี้เราเท่าไหร่ดีอนุมาน ความไกลเท่าไหร่ดีวะ
มีเริ่มขาดแล้วไปแล้วเพื่อน
ไปแล้ว
จริงเหรอ
ไปแล้วหลุดแล้ว
สัญญาณขาดแล้วเหรอตรงนี้
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
หันหลังกลับมา
ไม่มึงหันไปทางเดิมดิ เออแล้วเดินอีกสัก3-4 ก้าวดิ
อ่ะ
ก็ได้อยู่นะเมื่อกี้มันเหมือนขาดแต่ก็กลับมาแล้ว
เหรอ นี่จะถึงประภาคารแล้วนะเนี่ยจะถึงประภาคารแล้วอะ
ใช่ เออ ใช่
นี่จะถึงร้านข้าวแล้วนะนี่กูจะแวะกินข้าวแล้วนะเนี่ยคือถ้าหันกลับไปถ่ายทีมงานมันจะมองไม่เห็นแล้วอะตัวมันจะเล็กมากๆแล้วอะ มีเรือจอดตรงนั้นด้วยนะ
ยังได้อยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ
โอ้โหมันถึกจังวะเนี่ยถ่ายเรือให้ดูแล้วเนี่ย มีใครอยู่ในเรือไหม
ก็ บอกว่ามันขายไปแป๊บเดียวตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็คือเรื่อยๆยาวๆเลยอ่ะ
เนี่ยเออซี่เนี่ยเสาต้นที่ลงถึงพื้นอ่ะ1 เมตรต่อหนึ่งอัน
อืม อืม
ตีไปเลยกี่เสาอ่ะ นับไปเลย
ใครจะนับวะ
เยอะจัดอ่ะ
นี่ยังไม่ขาดอีกเหรอนี่ถึงโรงพักแล้วเนี่ย
ขากลับ ยัง ภาพก็มาปกตินะ
เนี่ย ถึงโรงพัก
เนี่ย
ตำรวจน้ำแล้วเนี่ย
ภาพมาปกติภูมิทัศน์อ่านได้ เนี่ยโรงพักเพื่อประชาชนอ่านได้หมดทุกอย่างเลขทะเบียนอะไรก็อ่านได้หมดอ่ะ
รู้เรื่อง
เออเนี่ย
อ่านได้หมดภาพปกติเลยทำสิบมาปกติ
เออ ไกลมากเลยนะ เนี่ยจนถึง
โคตรไกลเลยวะ
ถุงเรือแล้วเนี่ยดูดิ เนี่ย เขาตกปลาเขาอยู่เนี่ย
เออไกลมากอ่ะ
เนี่ยลองถ่ายทีมงานให้ดูไหมโหไกลจัดเลยดูด้วยสายตามองไม่รู้เรื่องแล้วอะ คือไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอ่ะดูด้วยกล้อง ไกลมากนะเนี่ยดูดิ ไกลจัดๆอะแต่ว่าเป็นระยะแนวตรงนะ เนี่ยถึงประภาคารตรงเนี้ย จะเอาให้ขาดเลยใช่ไหมนี่กูเดินถ้ามันถึงกรุงเทพทำไงอะ มันเดินมาไกลมากเลยเนี่ยมันเดินมาถึงอีกที่นึงแล้วเนี่ย
ถือว่าเกินความคาดหมายว่ะ
โหไกลจริงๆอ่ะคือที่ผ่านมายังไม่เคยเจอไกลขนาดนี้นะ ที่รีวิวกันเนี่ย
ดับเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย
ดับแล้วเหรอ
งานไปแล้ว ตึ๊บไปทีนี้ลองหันกลับมาดิ
เออ
หันกลับมาแล้ว
ถ้าหันกลับ ภาพยังไม่มาว่ะเฮ้ยมาแล้วภาพมาแล้วแต่ว่าแบบยับยับหน่อย
มามาแล้ว
เหรอ
มียับยับหน่อยลองหันกลับไปอีกทีดิ
หันกลับไปอ่ะ
เออแล้วเดินไปดิ ก็ได้อยู่นะตอนนี้ยังได้อยู่
อย่าบอกนะมันล็อกอีกรอบมึงแล้วอะ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
นี่
แต่ว่ามันไปเสร็จแล้วมันกลับมามันก็ได้ต่ออีกอ่ะ
กูถึงร้านข้าวแล้วเนี่ยกูจำหมาตัวนี้ได้เนี่ย
กระตุกตอนนี้คือกระตุกยับแล้วกระตุกยับแล้วเมื่อกี้
กระตุกหรือสั่นมันสั่นเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้กระตุกจริงเออ
เอาเหรอ
ตอนนี้ไหลแล้ว
เนี่ยกูมาสั่งข้าวรอแล้วมึงขับรถตามมาได้แล้วนะเนี่ย
ได้อะดิ
กุญแจอยู่ที่มึง
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปรอบที่สามแล้ว
กูดูมึงไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยดูดิ
เนี่ยพอหันกลับมากูก็เห็นมึงปกติเนี่ย
เหรอ
เออแต่อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยๆ
มันก็เฉลี่ยไปว่าตรงนั้นคือ ตรงที่คาดหวังละ
ค้างไปแล้วเพื่อนเรียบร้อยน่าจะประมาณนี้แหละ
ภาพไปแล้วเหรอ
ประมาณนี้
อันนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วใช่ไหม
ไปแล้วเรียบร้อย
เห็นอยู่มึงซูมเรือเนี่ยคือมันเหมือนมาให้หายไป
เหรอ
ก็คือถ้าอยากใช้แบบลื่นๆก็คือต้องน้อยกว่านี้นิดหน่อยอ่ะ
อันนี้เห็นหมาเดินแบบลื่นไหลไหม
ลื่น
หมาวิ่งหมาวิ่งนะหมาวิ่งนะ
ลื่นเลย
หมาลื่นนะ เนี่ยมันไกลมากแล้วเพื่อน
ไกล เรียบร้อยแล้วหลุดไปแล้ว
เอากูนั่งมอเตอร์ไซค์วินกลับได้ไหม เนี่ยพี่กูอยู่ตรงนี้พอดีเลย
เนี่ยกลับมาแล้วเรียบร้อย
เอาจริงเอาแค่นี้พอไหม แต่เอาตอนนี้คิดว่าน่าจะ400-500อะตัวเลขไม่น่าเกลียด
กำลังเช็คระยะทางอยู่ไป
อ๋อ
Google Map
เช็ค เนี่ยมึงเช็คมาเลยสถานีตำรวจภูธรสัตหีบอะ ถึงไอการไฟฟ้าที่มึงอยู่เมื่อกี้เท่าไหร่
น่าจะประมาณ 300-400 เมตรอะ
300
ประมาณ400ตีกลมๆว่าประมาณ450อ่ะกูให้กลางๆกำลังดีกำลังสวย
เออ ไกลอยู่นะ
ใครมันจะไปใช้
ไกลมากเลย คือใครจะใช้ สายแบบ HDMI SDI ลากมายาวขนาดนี้ไม่น่ามีแล้วนะ
ตอนแรกกะไว้ว่ากี่เมตร
ตอนแรกกะว่าถึงศาลาตรงนี้ก็น่าจะขาดแล้วเพราะว่ามันพื้นที่โล่งไงมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับตัว HDMI wireless เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากในเรื่องของความเสถียรเราก็เห็นคร่าวๆไปแล้วว่าอัตราในการ drop frame หรือว่าภาพ error มันน้อยมากนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีในสตูดิโอกันเลยดีกว่า
หลังจากที่เรานะครับได้ไปทดสอบนอกสถานที่มานะครับณขณะที่เราเนี่ยได้ทำการเดินดุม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 ไปแล้วอาจจะมีบางช่วงหันซ้ายหันขวาอยู่บ้างเนี่ยตัวรับกับตัวส่งสัญญาณไม่ได้อยู่ขนานหรือว่าตรงกันตลอดเวลาบางครั้งเนี่ยมันจะมีอาการภาพดับไปบ้างนะครับหรือว่ามีอาการแบบภาพฉึบฉับฉึบฉับไปบ้างซึ่งนั่นแหละครับมันอาจจะมีคลื่นที่มารบกวนอยู่เนื่องด้วยระยะเนี่ยมันไกลขึ้นความแรงมันก็อ่อนลงนะครับอาจจะมีคลื่นแทรกได้แต่ถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วก็ทดสอบกันจริงๆเลยว่าสัญญาณจะขาดเมื่อเราเดินไปกี่เมตรเนี่ยเราได้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก400 เมตรบวกลบครับอันนี้เราวัดจาก GPS นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะคลาดเคลื่อนอย่างเล็กน้อยแต่เราเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวกล่องเนี่ยที่เขียนเอาไว้ว่า300 เมตรนั้นเป็นเรื่องจริงครับไม่ได้เป็นเรื่องที่ใช้ในการโฆษณาเท่านั้นนั่นจึงเป็นข้อที่เราเนี่ยสามารถสรุปได้ง่ายๆนะครับว่าระยะสัญญาณที่คาดหวังได้เนี่ยจะอยู่ที่ 1-300 เมตร ตามที่เขาได้ระบุเอาไว้เลย เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้เองเนี่ยมันใช้ในการทดแทนได้ครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อสาย HDMI หรือ SDI ยาวเป็นร้อยๆเมตร เพื่อใช้ในการถ่ายทอดสดแล้ว แต่ว่าสิ่งตรงนี้เองเนี่ยมีความแตกต่างกับระบบสายครับ คือถ้าเกิดว่าเราใช้สายความเสถียรเนี่ยมัน 100% อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบไร้สายเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าคาดหวังได้ประมาณสัก 85% ขึ้นไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าบางครั้งเราอาจจะมีอาการภาพดับอยู่บ้าง เพราะว่าคลื่นแทรกหรือว่ามันไกลจนเกินไป เอาเป็นว่าเราสรุปคร่าวๆไว้ประมาณนี้ เราลองมาทดสอบกับการถ่ายทำในสตูดิโอกันบ้างไหม ซึ่งสตูดิโอเนี่ยเขาก็จะมีกำแพงกั้น มีประตูกั้น มีฉากกั้น มีอะไรอย่างเงี้ย เราจะ test ง่ายๆ ด้วยการที่เราจะตั้งตัวรับสัญญาณเนี่ยไว้ที่ห้องสุดท้ายของสตูดิโอ แล้วเราจะเดินไปยังห้องแรกสุดของสตูดิโอซึ่งนับรวมกันแล้วจะมีด้วยกัน 3 ห้องครับ ซึ่ง 3 ห้องนี้มันก็จะมีฉากกั้นอะไรของมันอยู่แล้ว เราจะไปดูผลทดสอบนี้กันครับ จากการที่เราได้เห็นนะครับว่าการที่เราเดินไปยังห้องต่างๆนานาแล้วเนี่ยเราคาดหวังได้ครับซึ่งส่วนตรงนี้เองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถคาดคะเนได้น่าจะอยู่ประมาณสัก 95% บวกๆเพราะว่าความไกลเนี่ยไม่ได้มากบวกกับไอ้ฉากที่เข้ามากั้นเนี่ยมันเป็นปูนมันไม่ใช่กระจกถ้าเกิดว่าเราเจอห้องกระจกเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างยากสำหรับการส่งสัญญาณ wireless เลยทีเดียวนะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยมันไม่ให้คลื่นทะลุผ่าน มันอาจจะมีภาพที่เล็ดลอดไปได้บ้างแหละแต่ว่าความไกลก็ลดลงกว่าที่เขาเขียนไว้หน้ากล่องนั่นเองนะครับเอาง่ายๆเลยเนี่ยผมเนี่ยมองเห็นนะครับว่าสิ่งที่แลกมานะครับก็คือไม่ต้องเดินสายให้มันระโยงระยางไม่ไปพันขากับลูกค้าไม่ไปเกี่ยวเข้ากับอุปกรณ์ใดๆที่เราวางเอาไว้มันก็สะดวกกว่าเยอะและมากไปกว่านั้นหากใครเนี่ยต้องการที่จะแพ็คชุดในการถ่ายทอดสดออกไปยังสถานที่ต่างๆแบบว่าเดินไปเรื่อยๆไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ได้วกกลับมาจุดเดิมเนี่ยชุดที่เป็น HDMI ไร้สายเนี่ยจึงสะดวกมากๆเมื่อก่อนเนี่ยในไบเทคเนี่ยเขาก็จะมีงานในการแสดงโทรศัพท์ใช่ไหมครับแสดงคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเรายกเซตในการถ่ายทอดสดไป1ชุดแล้วเราก็เดินคู่ไปกับตากล้องเห็นไหมครับว่ามันเดินได้ทั่วงานเลยสะดวกสบายกว่าการลากสายอีกเพราะว่าณขณะที่เราเดินต่อกันบางทีอาจจะมีคนมาเดินแทรกสายก็ไปพันขาเขาอะไรประมาณนั้นนะครับเอาเป็นว่าใครที่เล็งเห็นว่าอุปกรณ์ตัวนี้มีประโยชน์สามารถติดต่อได้โดยตรงกับร้าน PSG เพชรสยามซาวกรุ๊ปนะครับหรือว่าไปลองก่อนที่ร้านก็ได้คุณเอากล้องคุณไปคุณเอาจอคุณไปหรือจะเอากล้องไปเปล่าๆก็ได้เพราะจอที่ร้านก็มีเหมือนกันคุณไปลองดูก่อนว่าคุณรับได้กับ latency ที่ผม test ให้ดูหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยงานคุณต้องการความเรียลไทม์แบบสูงสุดคุณก็อาจจะอัปเกรดไปเป็นรุ่นที่แพงกว่านี้ซึ่งที่ร้านก็มียี่ห้อที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะมากมายให้คุณเลือกสรรดูนะครับย้ำกันอีกทีมีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ผ่านแฟนเพจ PSG เพชรสยามซาวกรุ๊ปก็ได้หรือว่าฝั่งของ online store ที่เป็นหน้าร้านใน Shopee ก็ได้นะครับคุณ search ไปเลยจะมีประกันจากทางร้านเนี่ยให้อยู่ที่1ปีนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้แล้วมันเกิดอาการภาพส่งไม่ไปภาพขาดหายคุณสามารถติดต่อเขาได้โดยตรงเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากใครมีคำถามส่งหรือว่าพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ที่ได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีการส่งภาพและเสียงไร้สายที่น่าสนใจแบบนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ